ผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำวังหลังเขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปางปล่อยน้ำลงมาอย่างพื้นที่อำเภอสามเงาและอำเภอบ้านตากเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงฤดูแล้งค่ะ นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเดินทางลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำวังเขตจังหวัดตากบริเวณสถานีวัดระดับน้ำแม่น้ำวังตำบลยกกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตากหลังเขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปางปล่อยน้ำผ่านแม่น้ำวังลงมายังพื้นที่อำเภอสามเงาและอำเภอบ้านตากจังหวัดตากเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงฤดูแล้ง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้รับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำจากเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานตากก่อนพบปะพูดคุยกับชาวบ้านตำบลยกกระบัดซึ่งขณะนี้มวลน้ำจากเขื่อนกิ่วลมซึ่งเริ่มปล่อยน้ำลงแม่น้ำวังตั้งแต่วันที่หกเมษายนที่ผ่านมาได้ไหลมาถึงบ้านท่าไผ่ตำบลยกกระบัดอำเภอสามเงาแล้วจำนวนห้าล้านลูกบาศก์เมตรโดยเขื่อนกิ่วลมมีกำหนดปล่อยน้ำจำนวนสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรลักษณะโรยมวลน้ำก้อนเดียวแต่ใช้หลักการทยอยเพื่อลดผลกระทบด้านน้ำและพิจารณาช่วงเวลาการระบายไม่ให้กระทบพื้นที่เกษตรประมงและปศุสัตว์ในบริเวณสองฝั่งตลอดแนวลำน้ำวัง เพื่อให้จังหวัดตากเตรียมการดึงน้ำเก็บกักไว้ใช้ในการผลิตน้ำประปาสำหรับผู้อุปโภคบริโภคในพื้นที่ซึ่งเป็นไปตามแนวทางการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำลุ่มแม่น้ำวังในโครงการชลประทานตากและโครงการชลประทานลำปางบริหารจัดการลุ่มแม่น้ำวังร่วมกันเนื่องจากน้ำในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำวัง เกิดการแห้งขอดและส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชนขณะเดียวกันในปีหน้าได้มีแนวทางการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำวังเขตพื้นที่จังหวัดตากนอกเหนือจากการรอเขื่อนกิ่วลมปล่อยน้ำลงมาช่วยด้วยการผันน้ำจากเขื่อนภูมิพล บริเวณเขื่อนแม่ปิงตอนล่างมายังหนองตีนดอยก่อนส่งน้ำตามแนวผันน้ำหนองตีนดอยไปยังแม่น้ำวังต่อไปซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่ตำบลยกกระบัดตำบลวังหมันตำบลวังจันทร์อำเภอสามเงา และตำบลแม่สลิดอำเภอบ้านตากได้อีกทางหนึ่งต่อไป